สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอแอปพลิเคชัน Market คือแอปพลิเคชันการจองล็อกของตลาดค่ะ
แอป Market นะคะ ตัวนี้เราจะมาหน้าสมัครสมาชิก เราจะมีให้เลือกชื่อหรืออีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน ต่อมาจะเป็นหน้าล็อกอิน เราจะสามารถล็อกอินได้ผ่านทาง Google Facebook Line ตัวนี้จะเป็นหน้าโปรโมชั่นของตลาด หน้าสั่งอาหารแฟชั่นในตลาดค่ะ ตัวนี้จะเป็นร้านค้าที่เราเลือก เราก็จะเลือกกะเพรานะคะ เลือกท็อปปิ้งต่างๆ เราจะกดสั่งสินค้า จะมีให้เลือกจัดส่งหรือรับที่ร้าน ที่อยู่ รายการอาหาร โน้ต วิธีการชำระเงิน ตัวนี้เราจะเลือกเป็น QR code พร้อมเพย์ แล้วเราจะกดสั่งอาหารค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นสถานะการจัดส่งสินค้าค่ะ ต่อมาจะเป็นการจองล็อกตลาด โดยแอปพลิเคชันของเราจะมี 4 ตลาด คือ ตลาดโฮมการ์เด้นวิว ตลาดไนท์บ้านเกาะ ตลาดเมแฟร์ และตลาดหลังมอค่ะ การจองล็อก พอกดเข้ามานะคะ จะมี map ให้ดูค่ะว่าตลาดของเราอยู่ที่ไหน ต่อมาการจองล็อกแบบรายวัน ตัวนี้เราจะให้กดเลือกล็อก กดถัดไป ใส่ชื่อร้าน เลือกวันที่จอง ตัวข้างล่างนะคะ จะเป็นสรุปค่าใช้จ่ายค่ะ ต่อมาเราจะมาเลือกการชำระเงินแบบ True Money Wallet ตัวนี้เราจะสามารถชำระเงินได้เลยค่ะ หน้าจองล็อกแบบรายเดือนนะคะ ตัวนี้เราจะเป็นเลือกล็อก ใส่ชื่อร้าน ทางแอปพลิเคชันของเราอะค่ะ จะเปิดให้จองล็อกทุกวันที่ 1 ของเดือนค่ะ หน้าสรุปค่าใช้จ่าย ถัดไปนะคะ จะเป็นหน้าชำระเงินแบบ Mobile Banking ค่ะ อันนี้คือหน้าจองล็อกสำเร็จแล้วค่ะ ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ เราจะมีโปรโมชั่นแบบรายเดือน สมัครรายเดือนครั้งแรกลดเหลือ 1,800 บาท เฉลี่ยตกวันละ 60 บาท รายวันลูกค้าใหม่วันแรกเพียงล็อกละ 100 บาท ราคาตามจำนวนล็อกค่ะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะ จองรายเดือนล่วงหน้าลด 5% เหลือเพียง 1,900 บาทค่ะ สามารถจองได้เลยค่ะ ในส่วนของหน้าโปรไฟล์จะมีให้แก้ไขโปรไฟล์ หน้าประวัติการชำระ หน้าร้านค้าของฉันจะมีให้แนบร้านค้าของฉัน ชื่อร้าน แล้วเลือกประเภทร้านค่ะ สลับบัญชีของผู้ใช้เพื่อที่จะสามารถใช้ได้หลากหลายบัญชีขึ้นค่ะ กลุ่ม Market ขอจบการนำเสนอแอปพลิเคชันเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ